อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมอนะคะ ในคลิปชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงของคุณประจำเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะก็ ฟังกันเลยแล้วกันว่าคำทำนายเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่ตัวตนเจ้าชะตาค่ะนี่นะคะ6ไม้เท้าแห่งการรอคอย สิ้นสุดสมหวังแล้วนะคะ สิ่งใดที่หวังไว้ในเรื่องของการงาน การเก็บเกี่ยวผลผลิต การที่ทำธุรกิจแล้วช่วงที่ผ่านมาล่าช้าหรือไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าสมหวังมงลงแล้วนะจ๊ะ นะคะ คิดสิ่งใดก็สมหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือธุรกิจนะคะ หรือเรื่องการเรียนที่เราตั้งใจไว้ที่วางแผนไว้ทั้งหมดเดือนนี้จะเริ่มประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนในตำแหน่งการเงินค่ะ ว้าวหนักเลยค่ะทีนี้นะคะ เป็นไพ่คิงเหรียญนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุด top three ของไพ่เหรียญนะคะ ต้องบอกว่ามีเงินเข้ามาแน่นอนเป็นกอบเป็นกำหลายคนอาจจะได้โบนัสนะคะ หลายคนธุรกิจที่ทำอยู่ นอกจากจะฟื้นตัวแล้วลูกค้ายังไหลมาเทมาต่างๆนะคะ รวมไปถึงยังมีเกณฑ์อาจจะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายสงเคราะห์ในเรื่องของการเงินดูแลเรื่องการเงินการทองให้เราเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนตำแหน่งการงานนะคะ การงานก็บอกว่าก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ งานคือแบบว่าระยะนี้งานไม่หนักนะคะอาจจะมีการลงทุนเกี่ยวกับการทำงาน บางคนบอกว่าอาจจะออกรถไปทำงานนะคะ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะส่งเสริมหน้าที่การงานโดยการต่อยอด อาจจะศึกษาหาความรู้ต่อยอดในที่ทำงาน ก็อาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับที่ทำงานเหมือนกันนะคะ ในตำแหน่งชื่อเสียงนะคะ ก็บอกเลยค่ะ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจบ้านต่อเติมต่างๆรีโนเวทต่างๆระยะนี้ลูกค้าแน่นๆเลยนะคะ มีคนเข้ามาไม่ขาดสาย หรือคุณจะทำอาชีพอื่นๆเกี่ยวกับการค้าขายนะคะออนไลน์ก็ดี หรือค้าขายหน้าร้านก็ดี เป็นไพ่ที่บอกว่ามีลูกค้าเข้ามาไม่ขาด เป็นคนที่ดวงเฮงมีลูกค้าตลอดชีวิตนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะตกอับเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าพอจะหมดลูกค้ามาอีกแล้วนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขาดแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ judgment นะคะมาแล้วนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับไพ่ คู่สร้างคู่สมก็ดี ไพ่เวรกรรมก็ดี บางคนก็เรียกเนาะ หรือว่าอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ เริ่มกันที่คนโสด ความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้เจอเนื้อคู่เข้ามาในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ หรือคนที่มีแฟนแล้วนะคะก็ ก็คือมีความสุขดีเป็นบางคนเป็นคู่แท้คู่ที่คบกันนานคู่ที่คบกันไปยาวๆเลยนะคะหรือบางคนที่คบกันมานานแล้วนะคะมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีอาจจะได้แต่งงานมีลูกอยู่กันไปยาวๆนะคะเป็นคู่ที่เกิดมาเพื่อกันนั่นเองนะคะอ่ะและในตำแหน่งสุขภาพนะคะอาจจะมีข้อเสียในเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะคะก็บอกว่าให้ระวังในเรื่องของพวกกระเพาะลำไส้โรคเกี่ยวกับความเครียดความวิตกสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะอย่างว่าทำงานหนักอาจจะทานข้าวไม่ตรงเวลาเนาะนะคะแล้วก็มีในตำแหน่งที่ต้องระวังอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะมีไพ่เสียใบเดียวจาก10ใบนะคะ ก็คือตำแหน่งลูกน้องหรือบริวารนะคะใครที่มีบริวารทำงานที่มีบริวารมีลูกน้องลูกจ้างต่างๆนะคะก็ให้ระวังระยะนี้นะคะลูกน้องอาจจะมาคดโกงลูกน้องอาจจะนินทาลับหลังหรืออาจจะได้เจอลูกน้องที่ไม่ดีหรืออาจจะเดือดร้อนเพราะบริวารก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะระยะนี้อาจจะต้องจับตาดูให้ดีนะอาจจะต้องจับตาดูให้ดีรวมถึงบางคนอาจจะต้องติดกล้องวงจรปิดเพื่อดูพฤติกรรมกันไปนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะแบบโดนแทงข้างหลังหรือถูกนินทาหรืออาจจะถูกขโมยของบางสิ่งบางอย่างภายในร้านหรือธุรกิจของเราก็ได้ ราศีพิจิกก็ระวังในเรื่องของลูกน้องและบริวารนิดนึงแล้วกันนะคะส่วนหน้าไพ่ใบอื่นๆก็ถือว่าสวยหมดใช้ได้นะคะไพ่งาน3ใบไพ่เหรียญ2ใบแน่นๆใหญ่ๆก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีที่ค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆของชาวราศีพิจิกนะคะก็ถูกใจอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอกุลปาลีด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะเจอกันปีหน้านะคะสวัสดีค่ะ